วันนี้ที่โรบินสันลพบุรีอ่ะมีจุ๊บเหม่งมานะพี่ๆ จุ๊บเหม่งเจไดใจดีและพี่แป้นมานะป๊าก็เลยหนีเด็กๆเที่ยว1วันนะพี่ๆ ไม่เชิงว่า1วันหรอกประมาณช่วงเย็นๆ5 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ๆ มาก็โอ้โห คนเยอะมากเลยนะ คนนี่แน่นเอียดเลยนะป๊าดมาฮอดกันนึกว่าดาราท่านหนึ่งแล้ววะเบียดเสียดแทบจะมองหาจุ๊บเหม่งไม่เจอเลยนะพี่ๆ หายังไงก็หาไม่เจอนะพี่ๆ สุดท้ายไม่เกินความสามารถของป๊าป๊าหมุนว่าถอไปหมุนหาจุ๊บเหม่งให้ได้ว่าถอกว่าจะแพนกล้องหาจุ๊บเหม่งเจอนะพี่ๆ ต้องแหวกหาหูหาช่องนะคือคนยืนเบียดเสียดกันมากเลยนะพี่ๆ นี่เจอแล้วนะจ๊ะอยู่บักไกลเลยเด้อยู่ไกลอยู่เด้เพราะว่าคนเบียดกันเด็กน้อยก็หลายนะพี่ๆ เด็กๆที่ชอบจุ๊บเหม่งก็เยอะมากๆเลยนะ ที่แรกป๊าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเด็กจะเยอะขนาดนี้นะว่าคนจะเยอะแบบนี้นะพี่ๆ ถ้ารู้ว่าคนสิหลายปานนี้ป๊าคงไปตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะพี่ๆ ไปนั่งรอหน้าอันเวทีว่าเจอเซเลบจุ๊บเหม่งก็ดีใจนะพี่ๆ
ได้
ก็คือน้องน่ารักมากเลยนะ ทั้งเจไดใจดีนะ ก็คือโอ้เบิ่งคนเบียดเสียดกันว่าถอไปขอจับน้องแน่นิดๆหน่อยๆนะพี่ๆ สุดท้ายป๊าก็ได้ของดีนะพี่ๆ รอส่งจุ๊บเหม่งและเจไดใจดีขึ้นรถกลับบ้านนะ ขอให้เด็กๆเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะ บ๊ายบาย